สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่า เอ๊ะ วงการธนาคารในปี สองพันสามสิบ เนี่ย หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
ครับ เราจะอิงจากงานวิจัยของ Gartner นะครับ ที่เขาใช้กรอบ ที พี เอส ที อาร์ มองแบบรอบด้านเลย ทั้งเทคโนโลยี การเมือง เศรษฐกิจ สังคม
ค่ะ มีเรื่องความไว้วางใจ จริยธรรม กฎระเบียบ แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย ครบจริง ๆ ค่ะ
ครับผม เป้าหมายคืออยากจับการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญว่า ธนาคารจะแข่งกันยังไง จะสร้างคุณค่าที่มันต่างออกไปได้ยังไง
โดยเฉพาะเรื่องการเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเนาะ กับเอ่อเรื่องปัญหาขาดคนทำงาน แล้วก็เทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดมาก
ใช่ครับ งานวิจัยชี้ไปที่ หก วิสัยทัศน์หลัก ๆ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตเลย
ๆ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาลองแกะดูกันทีละประเด็นเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มเรื่องแรกกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ เรื่องแรกนี่เอ่อฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยค่ะ การเชื่อมต่อทางอารมณ์สังเคราะห์ นี่หมายถึงว่า เอ ไอ จะคุยกับลูกค้าจนเกิดความผูกพันส่วนตัวได้เลยเหรอคะ
ใช่ เป็นแนวคิดที่แบบน่าสนใจแล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลยนะ คือ conversational เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาเก็บข้อมูลเชิงลึกทางอารมณ์ ที่เมื่อก่อนธนาคารอาจจะไม่ค่อยเข้าถึง
อ๋อ เพื่อจะสร้างความภักดีหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะกลายเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจให้ลูกค้าได้ด้วยซ้ำลองนึกภาพ เอ ไอ ที่จำได้ว่าเราเคยบ่นเรื่องอะไร เครียดเรื่องอะไรเมื่อเดือนที่แล้วอะไรแบบเนี้ย
โห มันเปลี่ยนความสัมพันธ์จากแค่เรื่องธุรกรรมไปเลยนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดทางการเงิน
ประมาณนั้นเลยครับ แต่แน่นอนว่าเอ่อเรื่องความปลอดภัย เรื่องกรอบจริยธรรมนี่ต้องรัดกุมมาก ๆ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่เลย ว่าจะทำ เอ ไอ ที่เห็นอกเห็นใจแต่ไม่ล้ำเส้นเนี่ยได้ยังไง
จริงค่ะ แล้วพอพูดถึงข้อจำกัดของ เอ ไอ ก็มาถึงประเด็นที่ สอง เลย ช่องว่างทักษะด้าน soft skill กับการเสริมศักยภาพมนุษย์ งานวิจัยบอกว่าทักษะอย่างความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี ไอ จะยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ เพราะ เอ ไอ ยังทำหน้าที่ตรงนี้ได้ไม่ดีพอ
แล้วเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
ตรงนี้เทคโนโลยีอย่าง Human Augmentation หรือการเสริมศักยภาพมนุษย์เนี่ยครับ จะเข้ามาช่วยเสริมความสามารถของพนักงานทางด้านความคิดพฤติกรรมเลย
อ๋อ คือมาช่วยเติมในส่วนที่ เอ ไอ ทำไม่ได้
ครับผม บทบาทพนักงานก็จะเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ทำธุรกรรมไปวันๆ แต่เป็นการให้คำแนะนำช่วยให้ลูกค้ามีความรู้ความเข้าใจจัดการเรื่องเงินได้ดีขึ้นจริง ๆ หรือที่เรียกว่า financial empowerment
น่าสนใจค่ะ แล้ววิสัยทัศน์ที่ สาม ล่ะคะ โมเดลปฏิบัติการที่ขับเคลื่อนการจับคู่ระหว่างลูกค้า อันนี้คือให้ลูกค้าช่วยลูกค้ากันเองเหรอคะ
คล้ายๆ แบบนั้นเลยครับ เหมือนสร้างแพลตฟอร์มให้ลูกค้าช่วยเหลือกันเองได้ แต่เบื้องหลังคือเทคโนโลยีที่จะเข้ามาสร้างความไว้วางใจระหว่างลูกค้าด้วยกัน
อ๋อ เพื่อให้เกิดการช่วยเหลือกันได้จริง ๆ เวลาที่อาจจะไม่มีพนักงานพอ
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนจากพึ่งพนักงานเป็นหลักไปสู่การสร้างชุมชนลูกค้าที่เกื้อกูลกัน ซึ่งก็น่าจะช่วยเรื่องขาดแคลนคนได้ส่วนหนึ่ง
การสร้างความไว้วางใจแบบใหม่ ๆ นี่มันน่าจะโยงไปเรื่องที่ สี่ ด้วยนะคะ เรื่องบล็อกเชนกับการสร้างตลาดใหม่
ถูกต้องครับ บล็อกเชนมันสร้างสภาพแวดล้อมแบบกระจายศูนย์ หรือ decentralized ที่ทุกคนเชื่อถือได้โดยไม่ต้องมีตัวกลาง
แล้วมันจะสร้างบทบาทใหม่ให้ธนาคารยังไงคะ
ก็เช่น การทำให้ความไว้วางใจพกพาได้ หรือ portable trust คือประวัติความน่าเชื่อถือทางการเงินของเราเนี่ยไม่ได้ผูกติดกับแบงก์เดียวแล้ว เอาไปใช้อ้างอิงที่อื่นได้ง่ายขึ้น
อืมอืมอืม
หรือการฝังบริการธนาคารเข้าไปในแพลตฟอร์มอื่น ๆ เลย ไม่ต้องเข้าแอปแบงก์อย่างเดียว แต่แน่นอนว่าก็ต้องการคนที่เข้าใจทั้งเทคโนโลยีและกฎหมายที่ซับซ้อนของระบบนี้มาก ๆ ครับ
ค่ะ มาถึงประเด็นที่ ห้า อันนี้ดูใกล้ตัวเรามากขึ้น ความต้องการพลังงานที่ยืดหยุ่นกลายเป็นสิ่งจำเป็น
ครับ จากที่เคยเป็นของฟุ่มเฟือย ตอนนี้กลายเป็นเรื่องจำเป็น เพราะพลังงานสะอาดถูกลง แต่ความเสี่ยงจากภูมิอากาศก็สูงขึ้น
ผลกระทบกับธนาคารคืออะไรคะ
ชัดเจนเลยครับ จะเกิดความต้องการสินเชื่อรูปแบบใหม่ๆ สำหรับโครงการพลังงานทางเลือกส่วนบุคคล เช่นติด solar roof หรือระบบกักเก็บพลังงานในบ้าน
ธนาคารก็ต้องปรับตัวเยอะเลยสิคะ ทั้งผลิตภัณฑ์ ทั้งการประเมินความเสี่ยง
ใช่ครับ ต้องปรับวิธีการพิจารณาสินเชื่อ ข้อมูลที่ใช้ให้สอดคล้องกับเรื่องพลังงานที่เปลี่ยนไปเลยครับ
แล้วก็มาถึงวิสัยทัศน์สุดท้าย อันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์นิด ๆ การเคลื่อนย้ายเงินฟรี หรือโอนเงินไม่มีค่าธรรมเนียมเนี่ยนะคะ ธนาคารจะยอมเหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ แต่มันไม่ใช่ว่าแบงก์จะได้อะไรเลยนะ
เอาแล้วเขาจะได้อะไรอะคะ
กลยุทธ์มันจะเปลี่ยนไปสู่การสร้างรายได้จากข้อมูลการชำระเงินแทนครับ เอาไปวิเคราะห์ต่อยอด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงโอนฟรีแต่ได้ข้อมูลมาแทน
ครับ ซึ่งการที่เงินหมุนฟรีและเร็วขึ้น มันก็ช่วยให้ธุรกิจกับคนทั่วไปมีสภาพคล่องดีขึ้นด้วย แต่เบื้องหลังคือแบงก์ต้องมีระบบที่ทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ always on แล้วก็ต้องเก่งเรื่องวิเคราะห์ข้อมูลมาก ๆ เพื่อหาโอกาสจากข้อมูลพวกนั้น
ฟังดูแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โอ้โหพลิกโฉมวงการจริง ๆ นะคะ แล้วทั้งหมดนี้ถ้าให้สรุปภาพรวมมันหมายความว่ายังไงคะ
หน้าที่หลักๆ ของธนาคารอย่างรับฝากจ่ายเงินให้กู้บริหารความเสี่ยงพวกนี้ยังอยู่ครับ แต่วิธีที่ธนาคารจะแข่งขัน จะสร้างความแตกต่างเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก
จะเน้นการเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น
ใช่ครับ แบบไร้รอยต่อเลย ใช้เทคโนโลยีสร้างคุณค่าใหม่ๆ แล้วก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องคนที่ไม่พอด้วย
แสดงว่าธนาคารต้องปรับตัวขนาดใหญ่เลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ ต้องยกเครื่องกลยุทธ์กันเลย วางแผนเรื่องเทคโนโลยีพื้นฐานเช่นคลาวด์ความปลอดภัยให้พร้อมสำหรับอนาคต
ต้องสร้างทีมที่เข้าใจรอบด้านด้วยทั้งเทคนิค สังคม จริยธรรม กฎระเบียบ
ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องมีแผนสำหรับธุรกรรมรูปแบบใหม่ๆ มีกรอบจริยธรรมชัดเจนสำหรับ เอ ไอ หรือเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่จะเข้ามา
เป็นภาพอนาคตที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวงการธนาคารปี สองพันสามสิบ จากมุมมองของ Gartner
ครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับว่า เมื่อ เอ ไอ มันสามารถสร้างความผูกพันทางอารมณ์ได้ แล้วระบบกระจายศูนย์อย่างบล็อกเชนก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นคำว่าความไว้วางใจในโลกการเงินยุคหน้าเนี่ย มันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องความมั่นคงทางการเงินแบบเดิมๆอีกต่อไป แต่มันจะพัฒนาไปสู่อะไรได้อีกบ้าง